ค่ะกลับเข้าสู่channel ของหยกกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ เพราะว่าติดสอบนะคะ แล้วแม่ให้อ่านหนังสือแล้วก็ไม่ได้ให้เล่นนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาดู IG ร้าน pt_squishy_lover นะคะ โอเคเข้าไปใน IG แล้วหยกก็ค้นหาแล้ว นี่นะคะ เป็นตอนนี้นะคะก็มีโปรโมชั่นแล้วนะคะ ซื้อครบ 900 บาทส่งฟรี EMS ไปเลยจ้า จนถึง 30 เมษายนนะคะ นี่นะคะก็มีหลายแบบมากๆเลย โอ้ยกดผิด นี่นะคะ Already Monkey Mr. Unji อะไรอย่างนี้นะคะ Unicorn ไอบูมอโอยาม่าโตเกียว ขาไก่อีริก โรคุมะ คัพเค้กอีริก เค้กอีริก แล้วก็ครัวซองอีริก แล้วก็แองจี้โรฟเฮ้ยแองจี้โรฟมีสีใหม่แล้วเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย แพทแพทซูเหรอ แพนด้า ส้มไอบูม ส้มไอบูมเพนนะคะ ก็เป็นโปรโมชั่นเนาะ เลยเลยนะคะ ของเลยเลยอะไรดี้ แล้วก็คิบุนะคะ English Bread คิบุ มีหลายอย่างมากๆเลยนะคะ ก็ใครสนใจก็สามารถไปดูได้นะคะใน IG นี้เลย pt_squishy lover นะคะ นี่หยกชอบมากๆเลย ปาวานมิลลี่นะคะไซมินิ นี่นะคะก็มีเยอะแยะมากมาย นี่ก็มาใหม่เนาะ นี่คิบุ เยอะแยะมากๆ นี่ก็เป็น head bun นะคะ ของคิตตี้เหล่าคิตตี้แล้วก็ My Melody นะคะ นี่นะคะไดโนเสาร์เยอะแยะมากมาย แล้วก็ปอมปอมปูรินนะคะ นี่เยอะแยะมากมาย PPAP Animal Bun ตอนนี้ก็แลแล้ว นี่นะคะช่องทางในการรับเงินของเขานะคะ นี่เลย นี่นะคะ น้ำแข็งใสชวา กล้วยของพูนิมารุ นี่อยากได้มาก ๆ เลยอันเนี้ย French bread เดี๋ยวเคยบีบแล้วรอบหนึ่งแต่ให้เพื่อนแล้วตอนนี้ เน็ตกากอีกแล้ว เน็ตเอ้ย เน็ตมาเหอะ นี่นะคะ ก็อาจจะให้ดูไม่หมดนะคะ เพราะว่าตอนนี้หยกเน็ตกากแล้วแบตก็จะหมดแล้วนะคะ ก็ใครสนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูใน IG นี้ได้เลยนะคะ แม่ค้าใจดีมากๆเลย โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะหยกก็ขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้หยกด้วยนะคะ บ๊ายบาย